แทมอันแนวโทครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทอีกครั้งครับ วันนี้ได้เจอกับเจ้าของตัวเป็นๆของจันทิมารีสอร์ทครับพี่เล็กนะ พี่สาวที่แสนสวยและแสนดี ตอนแรกนึกว่าพม่าที่ไหนมา
<laughs>
พี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
ปาร์ตนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของผมนะในการพาไปเที่ยวดูเกาะทะลุดำน้ำยิงปลาบริเวณโซนข้างนอกที่ไม่ใช่เขตท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็รวมถึงมาพักที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะครับก็แนะนำพี่เล็กตลอดเลยนะ แล้วก็บางครั้ง
ขอบคุณค่ะ
บางครานะครับนี่ครับพี่เล็กให้ยืมเจ็ตสกีไปหาปลาด้วยนี่คันนี้เลยนะ
<laughs>
ก็เดี๋ยววันนี้คงได้อาศัยเรือนำเที่ยวของพี่เล็กพาไปหาปลาที่เกาะสิงห์เกาะสังกับทีมงานบางเบิร์ดด้วย
เดี๋ยวเย็นๆกลับมาก็มาเล่นเจ็ตสกีกัน
โอ้ยขอบคุณพี่เล็กมากเลยนะครับ
เนาะ พี่ก็อยากจะขับเหมือนกันนะก็วันนั้นขับกับน้องโอ๊คครั้งหนึ่งแล้วทีนี้อยากจะขับแบบออกไปไกลๆเลย
อืม เออนี่ครับ
<laughs>
เก่งต่างหากนะครับ ก็ติดตามชมผมแล้วก็พี่เล็กได้นะครับ ที่จันทิมารีสอร์ทครับ ก็มาอยู่ที่นี่บ่อยนะครับ ก็ยังไงแล้วเพื่อนๆ สนใจก็มาที่นี่เลยครับ แล้วก็อาจจะไปดำน้ำยิงปลาตกหมึกตกปลาได้เลยครับ ติดต่อที่นี่ทุกอย่างมีครบ ขอบคุณมากนะครับพี่เล็กเดี๋ยวผมจะเดินทางก่อน
ค่ะ โอเคยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มันมีอันนี้หมุนอยู่วะ
เดี๋ยวผมเก็บของแล้วนะครับ ก็สัมภาระเรียบร้อยแล้ว
อยู่ข้างซอกนั้นนะ
เบ็ด ตัวยิงปลานะก็เตรียมไว้แล้ว ได้ไม่ได้ว่ากันนะ มีคนมาเยอะครับ มียอดฝีมือจากหาดบางเบิดนะ ก็ติดตามชมได้ครับ เต้ยอะ
อ๋อช่วยขนของเออ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ มา เดี๋ยวเจอกัน
จริงครับ เอาเรื่องอะไรกัน แก้วไอ้แก้วมีเรืออยู่ใช่ไหม ไอ้แก้วมีเรืออยู่ใช่ไหม เอาเรือแก้วไปเพราะมัน
พร้อมครับเตรียมเดินทางได้ เดี๋ยวเออต้องมีคนแก้เชือกนู้นคนนึงแก้เชือกที่ต้นไม้ แก้แล้ว แก้แล้วพี่
อ่ะมา อ่ะโฟกัสเลย
เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องเอานี่ขึ้น
อะไร
ได้
ไอ้อันนี้ถึงเกาะแล้วพี่โจ นี่ถึงเกาะยัง นี่เกาะอะไรพี่โจ
ก็ ก็อะไรเอ่ยก็
เกาะสังนะอ่าโอเคครับถึงเกาะสังแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำยิงปลากันนะกับทีมงานบางเบิดแล้วก็ทีมงานบางสะพานน้อย ความหวังของผมคือทีมงานน้องคนนี้นะอันนี้ชื่ออะไรอะ
น้องแบงค์ครับ
น้องเบคน้องเบคนะเมื่อวานพี่เห็นไปดำปลาอยู่ที่เขาเบิดนะก็ได้อยู่นะได้ตัวเรื่อยๆนะไม่ใช่ฟินนะใช้แต่หน้ากากกับปืนอย่างเดียวเลยโอ้โหสุดยอดมากนะเดี๋ยวดูฝีมือน้องเบคนะผม จะให้น้องดำตรงเนี้ยลงลงไปครับประมาณสี่คนห้าคนรวมผมด้วยนะแล้วก็มีน้องๆจากบางสะพานน้อยเต้ยชวนมา ชื่ออะไรบ้างเนี่ยอยากจะรู้จักเพื่อจะได้มาเจอทีมหน้าชื่ออะไรครับ
ชื่อไปครับ
ชื่อไบร์ทนะโอเคดำน้ำลึกยี่สิบเมตร
โอ้ยไม่
วันนี้ยี่สิบวันนี้ยี่สิบ
สองเมตร ชื่ออะไรเอ่ย
ตู้ครับ
ตู้นะและนี่ก็คือน้องเต้ยที่เจออาทิตย์ที่แล้ววันนี้ต้องเอาปลานะ
ครับเดี๋ยวจัดให้งวดนี้ต้องจัดให้ได้
อ่า อ่าเดี๋ยวจัดไปครับแล้วก็เดี๋ยวเราลงใหม่นี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวลงกันแล้วนะครับก็ดูบรรยากาศรอบเกาะไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวลง
เดี๋ยวคนคนน้ำตื้นแล้วลงไปตรงนั้น
ไปหาปลากันครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับอันแน่ตัวครับ
โอ้ได้นั่นน่ะ แหวนนะ
เตรียมตัวแต่งตัวก่อนนะครับ
ใครลากใครลากไอ้นี่หมึกเป็นมั้งวะ ลากให้ทำเหยื่อสักตัวนู้น
หลงมือกับพี่
ใช่
ตีธรรมดาเลย
ลากให้สักตัวนี่จะตกปลาเรือเนี่ย แหมเอาซื้อมาแล้วไม่ใช่แล้วหรอก
เรือมา
ซื้อมาแล้วแล้วลืมหน้ารถนะ
แล้วกุ้งอยู่ไหนพี่พี่มีกุ้งมา พี่ครับพี่โจ
ขอแบงค์อันนี้มีไหม
เอากุ้งข้างบนเหรอ
อ่า มีไหมอันนี้ชื่ออะไรนะแบงค์
เบคครับ
ไอ้แบงค์เรียกยากเหรอ แกแกโยนตกกุ้งเป็นปะไอ้ตกอันนี้เป็นปะหมึกให้ทั้งตัวนี่
ไม่มีโยนะ
ไม่มีโยลก้าน่ะ
มีใช่ไหมเอาลงมาดิ เขาล่ายังไงวะ
นี่ดำไปหาเลยตัว
เออ ดำเลยฮะเดี๋ยวตัวใหญ่ๆมากินก่อนเลยฮะมันไม่ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกเหยื่อให้ก่อนเอออุ้ยลืมไปนี่ต้องกลับบ้าน
ดูน้องๆเตรียมตัวลงนั่นเอง หวังว่าจะได้ปลามากินนะวันนี้ผมมีคนช่วยแล้วไม่มีเดี๋ยวรีบแขกคิลเลอร์ก็มีทีมงานบางเบิร์ดกับทีมงานบางสะพานน้อยมาช่วยแล้วนะความหวังอยู่ที่น้องเบคแล้วเมื่อวานเห็นได้ปลาแล้ว
เอาง่ายโยส่งไว้ก่อนก็ได้พี่โย
แบงค์
เอาเลย
โอเคตรงนี้นะใครว่าเข้าฝั่งได้เลยเดี๋ยวไปปิ้ง ปิ้งยางข้างบนนู้น
ปิ้งปิ้งย่างบนฝั่ง
โอเคเออน้องๆได้แล้ว นี่ครับได้ปลาตัวแล้วใครได้อ่ะ เบนซ์เปล่า
แบงค์แบงค์ไอ้
แบงค์ไอ้
ไอ้แบ็คแบ็คแบ็ค
แบงค์ ใช่หรอไม่ใช่ชื่อเบนซ์
เฮ้ยเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนมาทำเหยื่อ
เอามาทำเหยื่อก่อน
เอามานี่ก่อนมาทำเหยื่อ
เบนซ์ ทำเหยื่อก่อนตัวหนึ่งหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวน้อง
ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ
จะมาโชว์เดี๋ยวน้องจะเอามาโชว์เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
ไร
โอเค
เชือกผูกปลา
ได้ทุกคนเลยอ่ะ เดี๋ยวผลได้กูไม่ได้คนเดียวกูเป็นเรื่องเลยนะ แล้วดูออนหัดอย่างแน่ดำนี่มีต้องมีห่วงยางมาด้วย
โอ้ยพี่อ่อนหัดเลยผมนี่เต็มยศแต่ผมยิงอ่อนหัด
ชุดพี่ไม่แพงขนาดเต้ยแต่พี่ก็จะมีปลาติดมือมาให้ดู ปืนพี่แค่ไม่กี่บาทไม่เท่ากับปืนสองหมื่นห้าแต่เอาปลามาฝากให้ดู
ตายแล้วโดนเกทับแล้ว ผมว่าปืนสองหมื่นห้าไม่ได้กินแน่เลย
เต้ยดำน้ำเก่งแต่ไปยิงปลาไม่โดนไม่อยากจะบอกเลย
ปืนมันยาวเว้ยปืนมันยาวแล้วมันวาดปืนหมดจะถึงปลาเนาะ
จัดไปแล้วที่ที่เอามาเตรียมแก้แก้แห้วแล้วอันหนึ่งยืมปลาปืนน้องฮาร์ดมาเลยน้องฮาร์ดยิงแม่นเลยต้องเอาปืนน้องฮาร์ดมายิง
โอเคครับ
เบน ใช่เบนเหรอวะ
ชื่อแบงค์ครับ
เน็ตเบน
แบงค์กับไป
ปลาเพียบเลย ปลาฝูงปลาเพียบเลย เอาทำเรือกัน
มันได้เยอะ
สิบเอ็ดโมงแล้ว จะเที่ยงแล้ว
สามเมตรโอ้โหน่าสนใจ
อะไรนะฮะ
เพราะมันมีแค่สามเมตรเองไม่ลึกมาก
สามสี่เมตรไหวอยู่พี่ ดำสบายสบายสบายเลยไม่เกินห้าเมตรนี่กำลังสบายครับถ้าเก้าเมตรก็
อืม โอ้ถ้าเต้ยไม่ได้ก็ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะ ระดับนี้นะพี่ดำแค่ห้าเมตรพี่ก็ทำได้นะถ้าเต้ยดำระดับ สิบเมตรได้นี่พี่ว่าน่าจะได้ทุกตัวนะ
ได้ได้ไปพี่ตั้งเกทับตัวก็แตะให้ดูซะหน่อย
จันมาจันมาอย่าเล็กก็ฝ่ามือนะนะคุยแล้วเรายิงไม่ได้เลย
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่โจก็บอกให้ผมไปดูข้างใต้น้ำอยู่ คิดว่าจะให้ผมดูสมอเรืออะไรก็ไม่รู้
เราจำดูหน่อยมันหมุนหมุนหน่อยนึงก็ได้
รอแล้วรอแล้ว ตัวแล้ว
น้องมา เอาปลามา
เออนาฬิกาผม มือหายข้างเลย โง่ไปปะเนี่ยมาอยู่นี่
เพื่อน้ำยาด้วยนะ
อะไรนะครับ
น้ำยาเพื่ออะไรที่ตัวมา
เดี๋ยวผมเอาเชือกมาให้ผมก่อน
โอ้นี่เด็กออนฮัทต้องใช้ห่วงยางไง
ของพี่ต้าใช่ไหมครับ
ไหน
ห่วงยางอ่ะ
จะที่ที่เล็กก่อน
โอ้ดีเลยพี่ มีห่วงยางนี่สบายเลยเวลาพักเหนื่อยพักอะไรนี่
โอ้เฮียเฮีย
ผมสั่งมาแล้วผมสั่งแพลงมาลูกนึงแต่แพลงลูกเล็ก
พี่อายุเยอะแล้วไง
ครับ
อย่างว่าแต่มันก็ต้องใช้นะ
ครับต้องใช้พี่ดำน้ำยิงปลาเนี่ยขาดแพลงไม่ได้ขาดทุ่นพวกนี้ไม่ได้เลย เวลาลงน้ำสามสี่ชั่วโมงอ่ะเราจะได้พักบ้าง
กว่าพี่ก็เตรียมตัวเสร็จผมว่าหมดเวลาพอดีครับ
โอ้ยเพิ่งแซวกันแล้วพี่โจ
แต่พี่โจถ้าให้ปลาใหญ่พี่โจจะมานั่งอ้าปากค้างไม่ได้น่ะ
ครับ ตามบายนะพี่
ดูดูว่า
มาแล้วครับตอนนี้ประมาณสิบโลครับลุ้นนะครับมาแล้วครับ
ไม่เปิดกล้องตรงนี้ ค่อยมั่นใจเลยกล้องแบ็คเมย์เนี่ย
กำลังทำเหยื่อกันนะครับ ต้องไปถึงหัวเกาะแล้ว ปลาอะไรปลาเล็ก
นี่ปลาเหยื่อไง ความภาคภูมิใจของพี่โจไม่รู้โอ้โห โอ้ปลานี่เอง
ข้างปานครับข้างปาน
ข้างปลาพี่โจเอาพี่โจตัวแรกเอาไป
อ่า
เอาให้ถ่ายคลิปเลยเอาไป
มีดอยู่ในตะกร้านะครับ
โอ้โหยิงก็พรุนเลยเฮ้ย
ปืนมันแรงอ่ะ
โอ้โห เหนื่อยไหม
เป็นไงเอาเชือก
เอาตัวใหญ่ๆกว่านี้ทำไมตัวใหญ่กว่านี้
ไปพี่โจ
อ่า
เอาเชือกเชือกเชือก
ปืนเป็นไร
อันนี้หาย ไอตัวเข้า
โอ้ได้ว่ะ
เลยก็โอเค
โอ้ยนี่นี่นี่คนเดียวเหรอเลือกหลายคน
คนเดียวไอเต้ยมีตัวนี้ตัวเดียว
เอาเตอร์เดี๋ยวปลาบอก
ปลาเก๋ามันกระโดดเอา
อืม
ตัวไม่ใหญ่ฝ่ามือ
อ่ะเดี๋ยวเราก่อนไหมเราก่อนไหมดึงมาเอาอันไหนก่อนส่งขึ้นมา ปืนใช่ไหม
ส่งไปเปลี่ยนปืน
โอเค สาย
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เสียดาย
เกาะลูกยางอ่ะ
ไม่ได้ก้อนไปหนังเมื่อกี้หลุดไปสองตัวแล้วปลาดุกทะเลก็มีเอ้าปลาดุกทะเลไปไหนอายุ
ดู
ปลาดุกทะเลมัน
เฮ้ยมันกระโดดออกจริงเหรอสองตัว
นี่ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวครึ่งโลด้วย ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
มันก็มันก็ราวๆเนี้ยใหญ่กว่านี้หน่อยเดียวแหละมันก็ราวๆไซส์นี้ตัวใหญ่หรือไซส์นี้
โอ้เสียดายจัง
นี่ตัว
ฮะอันนี้เอาขึ้นเลยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยปืนปืนใช้ไม่ได้แล้ว
วางวาง
โอเค
อืม
มันไม่มีไซส์ใหญ่เห็นเลยมันมีไซส์แค่นี้ อันนี้ก็ฝ่ามือ
อ๋อ โอ้ก็ถือว่าได้นะเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกวันนี้เอาทั้งวันแหละ
ตัวนี้ เลือกปืนกระบอกไม่ใช่ไซส์ในยุคมา
อืม แล้วเวลามันเข้าเข้ารูใหญ่เนาะ
เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้เสือกเสือกทะลึ่งรุด เอาไอ้เนี้ย มันต้องเอาเชือกร้อย
โหเหนื่อยมากเลย
ไม่เท่าไรหรอก
<laughs> อันนี้เหนื่อยมากครับ
เว้ยไอ้ไว้มันไม่เท่าไรไว้กับมันน้ำมันแรง
เหรอนี่ของพี่ตัวนึงนี่ได้เห็นป่ะ
โอเค
<laughs> เออ
ยอด
ติดเบ็ด มันติดเบ็ดมา
ขอนั่งหน่อย
เลย
ปลาดุกทะเลนะ
นะ
ปลาดุกทะเล
อืม
โอ้ มึนเลย ขึ้นมาแรงแล้ว
อ่า โอ้ยปลากระบอก
ก็ยิงมาก็บอก
ปลากระบอก
แม่งปลาดุกทะเลทิ่มนิ้วเลยดิเจ็บที่เป็นไงเมื่อกี้สัก
จริงเหรอ
มันมันทะลึ่ง
โอ้ดูทะเลนะ
จะยิงออกที่มือความโง่เยอะไง
โอ้ปลาปากตัวไม่ใช่เล็ก
โอ้ยเต้ยเอาหอยแล้วเว้ย
ยิงไม่ได้ตัวเล็กตัวควาดปืนไม่ทัน
โอ้ยเต้ยได้หอยมาแล้วเว้ยเอาเต้ยหอยกูนะพี่โจหน่อยโอเคนี่
ครับ
มันอยู่น้ำลึกมันนะเว้ย ถ้าประมาณสักว่าน่าจะมีสามเมตรอ่ะมันเอาตัวหนึ่งตัวมันอยู่อ่ะ
จะ ลองแกะดูไหมอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอปลาเล็กได้เปล่า
ได้ ไป
ไหนไหนขอดูหน่อยดิได้กี่พวง อ๋อสองตัววะยิ่งกว่าเราอีกนะเราว่าเราอ่อนนะ <laughs> น้องบอกน้องบอกว่ากูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคนะดูคนต่อไปชื่ออะไรนะเนี่ยชื่อเบ้ชื่อ
ไป
ชื่อไปน้องไปนะอ่าน้องไปมาสองตัวแล้วอ่า เต้ยกูได้พี่โจด้วยการเก็บหอยครับถ้าทางผมจะแชมป์ปลาเยอะนะ
โอ้นะ ออกมาแล้วก็ต้อง ไม่หวังใช่เลย
ใช่ป่ะ
ไป
ไปหน้าเกาะจริงอ่ะ
ปลาใหญ่เยอะไหม
ถ้าหน้าเกาะมันไปด้องตามโขดหินนะด้องไปเก่าแน่
อ๋อ อืมต้องไปดูไอ้เก่าใหญ่ๆเลย
เออมานู่นแล้ว ไม่ไม่มา
ไหนไหน
นี่นั่นนะปลาวุบวุบที่อีกนี่
ปลาใหญ่นั่นน่ะ
ปลาใหญ่แต่มันกินพวกปลาเล็ก
อืม
เป็นไงบ้าง
ได้เปล่า
ไม่เอาเลยเหรอ ไม่ได้เลย
ไม่เจอเลยอ่ะ อ๋อยังขาดอีกคนหนึ่งนี่ทีมงานบางสะพานน้อยเพื่อนเต้ยนะ อันนี้จะจากบางสะพานน้อยใช่ไหม ทีมงานบางสะพานน้อยนะสามคนนะเสียชื่อเลยนะ <laughs> นะไม่เป็นไรพี่มีปลากินแล้วนี่
เดี๋ยวรอลุ้นอีกคนนึง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันแน่ทัวร์นี่ อาจารย์ฮาร์ทสอนมาดีเห็นไหมอาจารย์ฮาร์ทสอนมาดีวันนี้เก็บเรียบเลยคะแนนนำเลย
ได้หอยด้วยครับได้หอยด้วย
นี่นี่เต้ยกู้นะในการเก็บหอยมาแทน <laughs> อ่าน้องเต้ยนี่ทีมงานบางสะพานน้อยมาแล้ว นี่เดี๋ยวถ้าแฟนคลับมาจะดำมาโชว์ยิงยิงโชว์เลยนะ
ครับ
นี่
นี่ ผมได้ตัวนี้ครับ
อ่าพี่โจได้หนึ่งตัวนี่
คุณพี่โจได้ตัวนี้นะครับ
โอ้กินได้เป็นปีเลยนะตัวนั้นตัวเดียวตาเค็ม ทำปลาเค็มนี่กินได้นานเลยนะ มาดูผลงานก่อนหายไปนานได้ตัวกิโล ความหวังของทีมงานบางเบิดครับน้องแม็ก ทีมงานของน้องเต้ยสามคนรวมกันได้สามตัวครับวันนี้ กระบอกหนึ่งเก่าหนึ่งแล้วก็อะไรนะ ชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรชื่อเบนนะไบร์ทอะไร
ไปไปได้เลยมา ไอ้ข้างปาน
เกลือเก่าข้างจุดนะ เต้ยได้ปลากระบอกนะน้องอีกคนนึงลงไปดูปลาการังเอา
ตัวนี่
อ่าดูน้องแม็กครับว่าได้กี่ตัวครับทีมงานพี่โจจะแก้ตัวให้ได้หรือเปล่านะของผมนี้เดี๋ยวรีบแขกคิลเลอร์ส่งมานะ อาจารย์ฮาร์ดมาไม่ได้ก็ส่งอันแน่ทัวร์มาแทนครับอันแน่ทัวร์กู้หน้าให้
เดี๋ยวยิงรัวๆเลย
เดี๋ยวดูนี่นี่นี่ที่ขอแน่ทัวร์นี่ดูนี่เห็นไหม นี่ไหมอาจารย์ฮาร์ดส่งมาครับ
นอน
นอนนอน
โอ้โห กระพงแดงโอ้ยมาแล้วทีมงานบางเบิดมาแล้วเขายิงตัวใหญ่ๆเขายิงตัวเล็กเขาบอกแล้ว
รับหน่อยรับหน่อย
อ่านี่ครับน้องแบ็คโอ้ย ถึงจะได้แค่สองตัวแต่ดูตัวไม่ให้น้อยอ๋อเขานิยมยิงกระพงแดงอ๋อน้องเขาชอบกระพงแดงไอเราชอบปลาเก๋าโอ้โหโลกว่า โอ้โหนี่นี่ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยว
แบ็คเป็นไงบ้าง
เขาได้แชมป์ไปใหญ่แบ็ค แชมป์ไปใหญ่อันแน่แชมป์ไปเยอะ
โอ้ยมีตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาต่อสองโลขึ้นแล้ว
นี่เป็นโลแล้ว
สองโลกว่า
โลแล้ว
โลสองโลกว่าโอ้นี่
ปลายแล้วก็สองอ่ะ ได้ได้จุดสองได้รับของไปสัก
นี่ครับ น้องแบ็คครับ แค่ประมาณสองชั่วโมง
ใหญ่กว่านี้สองเท่า
นะ
ชนิดเจอด้วยนะครับ
อ๋อนี่นี่ทีมงานบัมเบิร์ดข่าวมาส่งเข้าประกวดนะ โอเคเอาแชมป์ไปใหญ่ไปวันนี้ไม่ว่ากันนี่ครับ
ไอ้เรากล้องถ่ายได้เปล่าตัวเนี้ย เออตอนนั้นได้ได้หมดดีตอนนี้ได้แล้ว
นี่ครับ
โอ้โหมีช็อตเด็ดแล้ว
น้องแบ็คแก้ได้พี่โจนะ เต้ยกลางวันกลางวันแก้แก้ได้ให้ทีมบางสะพานน้อยด้วยนะ
สองห้าหนึ่งห้า
โอเคครับจบทริปช่วงเช้านะครับเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนนะ
สองห้าหนึ่งห้า
พักกินข้าวเสร็จเดี๋ยวกลางวันมีต่อนะพี่โจจะไปไหนต่อหรือว่าเอาแค่นี้
นี่แถวนี้แหละในด้านด้านมุมนี้
แถวนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปรอบที่สองครับที่หมายเดิม
เนี่ยเราจะเริ่ม
ก็ ช่วงเช้าได้ปลาพอสมควรนะ น้องแบ็กกู้หน้าด้วยการยิงกระพงแดงมาไซส์สองโลกว่านะไม่งั้นจะกู้หน้าบางเบิร์ดไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็มีน้องเต้ยกู้หน้าด้วยการเก็บหอยมา โอ้โหเข้าท่ามากเลยอ่ะ เข้าท่ามากตกปลาก็ไม่ได้นะรอชมต่อไปนะ แต่ช่วงบ่ายรอพี่โจ พูดปลุกระดมน้องๆพี่โจนี่ว่าทำไมให้อันแน่ทัวร์มาคนเดียวยิงเยอะแยะขนาดนี้แล้วตกลงมายิงกันได้ก็สองสาม
อ้าวเราสู้ๆเว้ยสู้ๆเขาหน่อยเว้ย
เออ เออ
น้องตำรวจ ถ่ายทอดออกทั่วโลกเลยเว้ย
หัวหน้าปลุกระดมนี้ผมก็ไม่ช่วยหรอกดูดิเฮ้ยสู้ๆเว้ยสู้
สู้สู้สู้เว้ย
ๆโอเคนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมชม
ปืนปืนแต่ละคนตอนนี้ปืนเท่าเทียมกันแล้วปืนทุกคนเป็นระบบยางกันหมดแล้ว
ช่วงบ่าย อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายต่อครับนี่ครับ
อ๋อเป็นระบบยางเลยใช่ไหม
สู้ๆนะ
อันนี้ตัวเอา นี่เอา นี่ก็ได้ก่อนขึ้น
การยิงเอาความขึ้นเลยจะ
ก่อนขึ้นเหมือนกัน
เมื่อยใช่ไหม ไม่แค่ตัวเดียวพอ
เอาเก๋า
รอบนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
นี่เลยเก๋านะครับ
มือมันแรงนะคลื่นมันแรง
อันนี้ฝีมืออันนี้เอาตัวนะครับเก๋านะ
ข้างหน้าขึ้นเลย
ไหนไหนตัวไหนตัวนู้น ตัวนู้นเลยตัวหนึ่ง
นี่ นี่คือความ
ไหนดูนี่โอ้นี่ครับ นี่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปลาเก๋าเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาเก๋านะฮะ
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งกัน
ได้สองตัว
ยิงทิ้งยัง
นี่ครับ สุดยอดนะครับโอ้เก๋าแดงเก๋าแดง
ยางขาดหมดโอ้โห
เก๋าแดงนะฮะ
ก็เจอแล้วช่วงบ่ายครับก็ได้ปลาพอสมควรนี้ได้หลายหม้ออยู่
แหลมบอลนะ นี่ครับนี่ตัวนะฮะโอ้ตัวปลาที่เราตกได้นะครับ
โอ้วันนี้เยอะนะได้สิบกว่าตัวนะ
ได้เยอะเลยนะครับวันนี้
เอากล่องแล้วเลย
ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ ข้างล่างมีอีกนะครับโอ้นี่
หนึ่งตัว
โอ้โหยังปืนยังคายเลยนะนี่ครับ
ของเราของเรา
นี่เลย
ตัวนี้ยิงเอ็นขาดเลย
ตัวนี้เหรอ
เอ็นที่ว่าติดกับ
ยิงตัวเบลเลอร์เลยไม่เข้าเจ็บกระจายเลย
เอ้ย
โอเคความหวังอยู่กับน้องแบ็คมีกี่ตัวโชว์ไม่เล่นโอ้โหได้ยังพอได้โอ้ยใส่ยังไงอยู่
ได้ไหม โอ้ มามาดูหน่อยมาดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ยไอ้นี่ยิงโคตรแม่นเลยยิงไม่ต้องไม่ได้ติดกับลูกน้องเลยด้วยนะลงไปเอาตายเลย
โอ้ ไหนดูดิ โอ้ตัวนั้นเหรอ
เออ
headshot headshot
นี่พี่ก็ headshot พี่ headshot เหมือนกัน
ไม่ได้ติดกับลูกน้องเลย
ยิงก่อนขึ้นกันทั้งนั้นคนละตัว
ตัวมันขึ้น
คนละตัวก่อนขึ้น
ไม่เจอป่าใหญ่เลย
headshot เข้าแก้มเลย
ร้อยใส่นี่ร้อยใส่นี่
โคตรแม่น
เอาไอ้เตยอ่ะ ร้อยใส่นี่
นี่ โอเคหมดทริปการเดินทางครับวันนี้ก็วันนี้มาที่เกาะนะเกาะเกาะสิงหรือเกาะสั่งนะ
เขาเรียกว่าซิง
เกาะสิงนะ ก็ได้ปลาพอสมควรเลยผมน่าจะได้เยอะที่สุดแล้วนะแต่ว่าถ้าใหญ่ต้องให้น้อง น้องแบ็คแล้วก็มีน้องๆจากทีมงานบางสะพานน้อยก็ได้ปลาสมควรตอนรอดูเต้ยกันได้จะได้ป่ะเต้ยได้ตัวเดียวไม่รู้จะได้ป่ะหายไปไหนก็ไม่รู้
ตัวหนึ่งปลาอะไรไม่รู้ เออมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโน่นไม่รู้ได้ปลาป่ะดูคลิปสุดท้ายดูเต้ยก่อน
มาดู น้องๆเขานะที่
ตัวสิบโลมาแน่นอนเลย
ยอดฝีมือนั่นเลยนะครับ
มาขึ้นขึ้นก่อนลงขึ้นอะไรนะลงก่อนขึ้นทีหลัง
ดำดำหอยให้
ดูดิจะได้กี่ตัว
ดำหอย ไปทางนี้ได้เปล่า
ดูดูเต้ย ทีมงานน้องเบิร์ด
ได้เปล่าได้เปล่า
ไฟกล้องผมจะติดอยู่ปะ
โอ้แสดงเขาได้นะกับพูดอย่างนี้
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นใช่ไหมฮะ
นี่โชว์โชว์ยกยกยกให้กินเลย
ไหนปลา ไหนปลา
ฮะ
ไหนปลา
หลุดมันต้องมีหลักฐานมาโชว์มันจะมัน
เอาเดี๋ยวเอากล้องผมไปดู
โอเคโอเค
เจอตัว
เนี่ยทีมงานจะที่มารีสอร์ทนะ
โอ้ ยิงเข้าหาง
เฮ้ยเพื่อนๆแกนายแล้วมันขึ้นมาไม่ต้องร้องไห้ขอให้ขึ้นเรือกลับบ้านแล้ว ได้หอยมากินกันเยอะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดำหอยอีกว่าดำหอยอีกพอได้สักจานนี้
ไม่ใช่
ดำเปล่าดำไหวไหม เออดำ
ได้กันไหมได้กันไหมโอ้ได้ทุกคนเลยอ่ะ
ได้
ทุกคนมองหน้าเลย
ไหนไหนไหน
นี่นี่
โอ้ย
นี่ไง
ได้เป็นถุงเลย
ผมตัวใหญ่กว่านั้นอีก ที่ผมติดตัวใหญ่กว่านั้นอีกผมเท่าตัวแรกเลยเท่าตัวที่แบ็คยิงเลยไปดูในกล้องเลย
ได้เป็นถุงเลย จริงเหรอ
จริงครับแล้วก็ปลาเก๋าตัวเท่าขาพี่โจอะเฉพาะหัวมันนะ
โอ้
เพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆมองหน้าเพราะว่าไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานขึ้นมา
แล้วทำไมไม่ยิงมาเล่า
นี่
ผมขันแล้วผมขันแล้ว
โอ้โหทีมงาน
นั่นเลย
โอ้ยหลุดตรงนี้
บังเบิร์ด
คอผมเลยคอผมเลยตัวตัวที่ผมยิงเมื่อกี้เดี๋ยวดูในกล้องเลยผมจะกอให้ดู
นี่
โอ
ทีมงานบางเบิร์ดกับอันแน่ทัวร์รวมถึงทีมงานบางสะพานน้อยครับสุดยอดได้แล้วปิดคลิปการเดินทางขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ
้นี่ครับทีมงานเบิร์ครับ
หน้าดำหน้าดำปัก
นี่หันไปดูน้องๆหน่อยครับนี่ครับคนเก่งจากบางสะพานน้อยกับบางเบิร์ดนะ บางเบิร์ดตกลงมากี่คน
บังเกิดมาสองคน
แล้วเต้ยทีมทีมทางไหน
ทีมกับบางสะพานน้อยครับ
อ่าเขายอมรับมาแต่สองคนนั้นนะ <laughs> โอเคนะเซนน้องเต้ยเล่นนะโอเคเรียบร้อยครับทีมเพื่อนออนไลน์กับแน่ทัวร์เรียบร้อยจบคลิปแล้ว